สร้างบ้านแปลงเมืองของเมืองลอนะเจ้าทุกท่านตีได้เข้ามาเมืองลอนะเจ้านะเจ้ามาจากกรุงเทพก็มีนะเจ้ามาจากเจียงไฮ้พะเยานะเจ้าหลาย ๆ ท่านจ้าขึ้นเลยเจ้า นะเจ้าเนาะอันนี้คือสัญลักษณ์ของการเอาต้องนะเจ้าก่อนที่เขาจะออกรบนะเจ้าเนาะเขาก็จะต้องมีการตีกลองปูจานะเจ้าหรือว่า
ครับอ่าจังฟ้อนขอ
ตั้งเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ เจอเข่าแข้งแบบเสียบเสียบไส้เสียบตับเลยครับ
จริงๆพี่แท็กไม่ได้ทำโครงการนี้นะแต่ก่อนที่พี่แท็กอยู่กับ นักท่องเที่ยวมาต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้อยู่นอกเส้นทางครับพี่
เออมัน ไงอ่ะ
ครับ แต่เดี๋ยวมันมันมีไฟ
อืมปีไทย
ครับขออนุญาตนะครับแจ้งรถซาเล้งทุกคันนะครับจุดแรกก็คือว่า
สท
ขุดค้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ เป่าสวก เวียงกาหลงเวียงป่าเป้านะครับหรือว่าเตาเผาจากอำเภอพานจังหวัดเชียงรายขุดค้นได้ที่โบราณสถานแห่งนี้นะครับสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ ครับวันนี้เสียดายมากเนาะเวลามีน้อยนะครับจำกัดนะครับอยากจะให้ไป
นะครับที่น้ำอีเป็นพิษสาเหตุก็คือหนึ่งนะครับอ่าน้ำเพื่อลดต้นตาลในวัดก็คือต้นไม้ในวัดนะครับจนถึงเมื่อปีพศที่เฮาขี่ข้ามสะพานแขวนมาตะกี้นะครับจุดนะครับจุดที่ลำน้ำอิงที่จะโผล่มานี่นะครับนอกกำแพงเมืองอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับสำหรับพระพุทธที่แตกแตกต่างจาก วัดสารพีที่เราแวะวัดแรกเมื่อกี้นะครับบางท่านนะครับ ก็ได้ทำบุญนะครับ ได้ทำบุญร่วมกับชุมชนของเรานะครับเป็นพระพุทธรูป เปิดโลก ประทานพรนะครับได้ส่วนที่หน้าวัดของศรีชุมนี้ไปนะครับซึ่ง มีผู้ไม่หวังว่าน่าจะเป็นก้อนเหล็กแร่อะไรชนิดหนึ่งนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเวียงลอนี่อาจจะใช้หล่อหลอม
นั่น
ครับ
ใบเสมาหินโบราณอยู่นะครับ วัดนี้มีความสำคัญเพราะว่าวัดนี้อยู่ใกล้กับกำแพงเมืองนะครับ รองผู้ว่าเรืองวันนะครับเป็นผู้มาสร้างให้นะครับ เป็นพระปางสมาธินะครับ วัดนี้ก็จะมีเจดีย์อยู่ข้างหลังนะครับมีเจดีย์ด้วยนะครับมีเจดีย์มีฐานชุกชีนะครับที่โบราณกู่บกู่เนี่ยโบราณฐานกู่บกู่ของเรานะครับ พระ มีพระหินทรายทรงเครื่องนะครับ อันนี้น่าจะเก่าแล้วครับมันเก่านะฮะท่านสร้างขึ้นมานะครับ ไปดูได้ไปไปขึ้นโบสถ์โบราณได้นะครับ ไม่กี่ร้อยครับ กี่บาท เข้ามากราบพระได้นะครับ พระปรางสมาธิ รอบบริเวณนี้จะมีเสมาหินโบราณ
อ๋อ บัดเดี๋ยวนี้นะครับ เจ้าของรถทุกคันนะครับ หันหน้ารถมาทางนี้